ท่าให้นมทารก ท่าอุ้มที่เหมาะสม และการช่วยให้ทารกอมหัวนมและลานนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ลูกดูดและกลืนน้ำนมได้ดี แม่ควรอยู่ในท่าที่ถนัด สะดวก ผ่อนคลาย และทารกอยู่ในท่าที่ปลอดภัย และสามารถดูดนมแม่ได้อย่างดี 1. ท่าลูกนอนขวางตัก เป็นท่าอุ้มลูกไว้บนตัก ตะแคงตัวลูกเข้าหาตัวแม่ แขนและมือประคองลูกไว้ ให้ศีรษะอยู่สูงกว่าลำตัวเล็กน้อย ท้ายทอยของลูกอยู่บนแขนของแม่ คอของลูกไม่บิดคว่ำหรือแอ่นหงาย มืออีกข้างประคองเต้านมไว้ 2. ท่าลูกนอนขวางตักแบบประยุกต์ ท่านี้คล้ายท่าแรก แต่เปลี่ยนมือและแขนข้างที่อุ้มลูกมาจับเต้านม ส่วนอีกด้านหนึ่งประคองต้นคอ ท้ายทอยและหลังของลูกแทน ท่านี้จะช่วยควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะเด็กได้เป็นอย่างดี เหมาะสำหรับทารกที่คลอดก่อนกำหนด และทารกที่มีปัญหาในการดูดนม 3. ท่าฟุตบอล อุ้มลูกกระชับกับสีข้างของแม่ ในท่ากึ่งตะแคงกึ่งนอนหงาย ขาไปทางด้านหลังของแม่ มือแม่จับที่ต้นคอและท้ายทอยของลูก ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจับประคองเต้านมไว้ ท่านี้เหมาะสำหรับแม่ที่ผ่าคลอดทางหน้าท้อง เต้านมใหญ่ ทารกน้ำหนักน้อย ลูกแฝด 4. ท่านอน ท่านี้แม่กับลูกนอนตะแคงเข้าหากัน แม่นอนศีรษะสูงเล็กน้อย ลำตัวไม่งอโค้ง แขนของแม่โอบหลังของลูกให้ชิดลำตัว แม่อาจใช้หมอนหรือผ้าม้วนหนุนหลังทารกแทนแขนของแม่ ปากของทารกอยู่ในระดับเดียวกันกับหัวนมของแม่ โดยใช้มืออีกข้างประคองเต้านมไว้ ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่เหมาะสำหรับแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ต้องการการพักผ่อน ให้นมลูกในตอนกลางคืน การให้นมแม่ในท่านอน แม่อาจเปลี่ยนท่าให้ลูกดูดนมอีกข้างหนึ่งได้โดยไม่ต้องลุกขึ้น 5. ท่านั่งดูดนม ท่านี้เหมาะสำหรับทารกที่หลับเข้าเต้าแม่มีน้ำนมมาก เพื่อป้องกันการสำลักน้ำนม เมื่อมีก้อนที่เต้านม จากการมีท่อน้ำนมอุดตัน โดยให้ทารกนั่งบนตักของแม่ ปากของทารกอยู่ต่ำกว่าหัวนมแม่ ใช้ผ้าหรือหมอนหนุนก้นทารก ถ้าปากทารกอยู่สูงกว่าหัวนมแม่ ให้ทารกนั่งบนหมอนที่วางไว้ที่ต้นขาของแม่ และประคองศีรษะ จับเต้าเพื่อให้ทารกงับที่ลานหัวนม วิธีการจับเต้านม 1. ท่าจับเต้านมที่ถูกต้อง คือนิ้วของแม่จะต้องอยู่เหนือขอบนอกของลานนม เพื่อให้ลูกอมหัวนมได้ถึงลานนม หัวนมต้องพุ่งออกอยู่แนวตรง หรือเฉียงต่ำลงเล็กน้อย 2. นิ้วหัวแม่มือไม่ควรกดให้หัวนมกระดกขึ้น เพราะจะทำให้หัวนมแตกได้ 3. การจับเต้านมโดยใช้ 4 นิ้วพยุงเต้านมด้านล่าง นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านบน เรียกว่า C cross แม่จะใช้ท่า C เมื่ออุ้มลูกอยู่ในท่านอนตะแคง หันหน้าเข้าหาเต้านมแม่ ไม่ควรใช้วิธีการจับเต้านม โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางคีบ เรียกว่า Sassy Half หรือ V เพราะช่องว่างระหว่างนิ้วแคบ นิ้วจะขวางบริเวณลานนม ทำให้ทารกอมหัวนมได้ไม่ลึกพอ นิ้วอาจจะไปกดทับบริเวณท่อน้ำนม ทำให้น้ำนมไหลไม่ดี จะใช้ท่า V ในกรณีที่คุณแม่มือใหญ่และเต้านมเล็ก แต่ต้องมั่นใจว่านิ้วทุกนิ้วของแม่อยู่นอกขอบลานนม มีอีกท่าหนึ่งคือ U มักใช้จับเต้านมเมื่อแม่อุ้มลูกให้นมลูกอยู่ในท่าฟุตบอล การอมหัวนมเป็นวิธีการที่ลูกใช้เหงือกอมงับหัวนมและลานนมของแม่เข้าไปในปาก ให้ได้ลึกถึงลานนมมากที่สุด ลูกจะดูดนมได้ดี จะต้องอาศัยการอมหัวนมอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกเริ่ม และจะช่วยป้องกันการเกิดสภาวะแทรกซ้อนของหัวนมและเต้านม 1. อุ้มลูกโดยประคองที่ต้นคอและท้ายทอย ให้หน้าหงายเล็กน้อย เพื่อให้คางของลูกเข้ามาใกล้กับเต้านมส่วนล่าง 2. จับเต้านม โดยให้นิ้วหัวแม่มืออยู่บนเหนือขอบนอกของลานนม ส่วนนิ้วที่เหลือประคองเต้านมด้านล่าง ใช้หัวนมเขี่ยตรงกลางริมฝีปากทารกเบาๆ และทารกจะอ้าปาก 3. แม่เคลื่อนศีรษะลูกเข้าหาหัวนมแม่อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล ไม่ใช่วิธีโน้มตัวแม่ลงมาเพื่อเอาหัวนมเข้าปากลูก สอดหัวนมแม่เข้าปากลูกให้ลึกถึงลานนม โดยให้ริมฝีปากล่างอมลานนมด้านล่างได้มากกว่าด้านบน เพื่อให้ลิ้นรองรับลานนมได้ลึกมากที่สุด จะได้รีดน้ำนมออกมาจากเต้าแม่ได้ ท่าของลูก ไม่ว่าแม่จะอุ้มลูกอยู่ในท่าใดก็ตาม ลูกจะต้องอยู่ในท่าที่สบาย และสามารถดูดนมแม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดท่าลูกมีหลักสำคัญทั้งหมด 4 ประการ 1. ศีรษะ ไหล่ และสะโพกของลูกอยู่ในแนวตรง คอไม่บิด หรือโค้งไปข้างหน้า หรือหงายไปข้างหลัง 2. แม่อุ้มลูกตะแคงให้แนบชิดกับตัวแม่ 3. ใบหน้าของลูกหันเข้าหาอยู่ในระดับเดียวกันกับเต้านมของแม่ จมูกอยู่ตรงหัวนมของแม่ 4. ลูกได้รับการประคองรองรับ อาจใช้แขนของแม่ โอบ และมือรองซ้อนก้นของลูก หรือใช้หมอนรองก็ได้ ทารกแรกเกิด ควรได้รับการรองรับทั้งตัว ไม่ใช่แค่ศีรษะหรือไหล่ การจัดท่าแม่และลูกไม่ถูกต้อง จะทำให้ลูกดูดนมแม่ได้ไม่กระชับ ลึกไม่ถึงลานนม อาจทำให้หัวนมแม่เจ็บ และลูกดูดนมแม่ได้น้อย นอกจากการจัดท่าแม่และลูกแล้ว การเอาลูกเข้าเต้าเพื่อดูดนมแม่ให้ลึกถึงลานนม หรือการอมหัวนมอย่างถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น จะช่วยป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในระยะแรก เช่น ปัญหาหัวนมแตก เต้านมคัด เต้านมอักเสบ น้ำนมไม่เพียงพอ ลูกไม่ดูดนม ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะนำไปสู่การหย่านมแม่ก่อนเวลาอันควรได้ วิธีการช่วยให้ลูกอมหัวนมแม่อย่างถูกต้อง 1. อุ้มลูกโดยประคองที่ต้นคอและท้ายทอยให้หน้าหงายเล็กน้อย เพื่อให้คางของลูกชิดกับเต้านมด้านล่าง 2. จับเต้านมโดยใช้นิ้วหัวแม่มืออยู่ด้านบนเหนือขอบนอกของลานนม ส่วนนิ้วที่เหลือประคองเต้านมด้านล่าง ใช้หัวนมเขี่ยตรงกลางริมฝีปากทารกเบาๆ แล้วทารกจะอ้าปากได้ 3. เมื่อลูกอ้าปากกว้าง แม่เคลื่อนศีรษะลูกเข้าหาหัวนมแม่อย่างรวดเร็ว และนุ่มนวล ไม่ใช้วิธีโน้มตัวแม่ลงมาเพื่อเอาหัวนมเข้าปากลูก และไม่ควรดันศีรษะลูกเข้าหาเต้านมแม่อย่างแรง เพราะจะทำให้ลูกแอ่นหน้าหนีได้ 4. สอดหัวนมเข้าปากลูกให้ลึกถึงลานนม โดยให้ริมฝีปากล่างอมลานนมด้านล่างให้มากกว่าด้านบน เพื่อให้ลิ้นรองรับลานนมได้ลึกมากที่สุด จะได้รีดน้ำนมออกจากเต้าแม่ได้ ลักษณะการอมหัวนมแม่ที่ถูกต้องของลูกมีทั้งหมด 4 ประการ 1. เห็นลานนมเหนือริมฝีปากบนมากกว่าลานนมที่อยู่ใต้ริมฝีปากล่าง 2. ปากลูกจะอ้ากว้างแนบสนิทกับเต้านมแม่ 3. ริมฝีปากล่างบานออก 4. คางลูกแนบชิดกับเต้านมแม่ ถ้าลูกอมหัวนมแม่ได้ถูกต้อง จะดูดนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้น้ำนมปริมาณมาก อาการที่แสดงว่าดูดน้ำนมได้ดี คือ 1. ในระยะแรก ลูกจะดูดเร็ว 2. หลังจากนั้นจะดูดช้า ลึก แรง จะเห็นเต้านมส่วนที่เหนือปากลูกกระเพื่อม และกล้ามเนื้อขากรรไกรของลูกขยับ 3. อาจได้ยินเสียงกลืนนมและแก้มป่อง 4. เมื่อลูกอิ่มจะคายหัวนมออกเอง ถ้าอมหัวนมแม่ได้ไม่ถูกต้อง จะสังเกตได้จากทารกจะดูดน้ำนมเร็วๆตลอดเวลา และมีเสียงดังขณะดูดนม แก้มจะบุ๋มลงไป แม่จะเจ็บหัวนม และหัวนมจะถูกรีดแบนหลังการดูดนม ผลที่เกิดขึ้นจากการที่ทารกอมหัวนมแม่ได้ไม่ถูกต้อง จะดูดนมแม่ได้ไม่ดี จะทำให้ 5. ทารกได้น้ำนมไม่พอ 6. ปัสสาวะน้อยสีเข้ม 7. น้ำหนักไม่ขึ้น 8. ดูดนมบ่อยแต่ไม่ค่อยพอใจ เพราะได้น้ำนมน้อย 9. ส่วนแม่จะมีปัญหาน้ำนมน้อย หัวนมเจ็บ เป็นแผล เต้านมคัด ท่อน้ำนมอุดตัน เต้านมอักเสบ และเป็นฝีจากการที่น้ำนมไหลออกมาได้ไม่ดี